โอ้มองเห็นอย่างชัด นี่มันถึงจะยิงโดน เอ้ากำลังมันๆเลย นี่คือหน้าจอที่เปิดตัวในงาน CES ครับ หลายๆคนน่าจะได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าจอ MSI รุ่นใหม่เนี่ย มันเกิดมาเพื่อโกงอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จอ MSI รุ่นใหม่เนี่ย มันเกิดมาเพื่อช่วยผู้เล่นจริง ๆ นะครับ แล้วผมบอกเลยครับว่าอัตรา refresh rate เขาอย่างโหด 360 เฮิร์ตซ์กับหน้าจอ OLED มันมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับหน้าจอ MSI ครับ ในปีนี้ปี 2024 ผมเคยกล่าวไปแล้วใช่ไหมครับว่า ปีนี้มันจะเป็นปีของหน้าจอ OLED อย่างแท้จริงสำหรับจอ PC นะครับ เนื่องจากว่าผมอะได้ยินข่าวมานานแล้วนะครับว่า MSI เขาจะมีการเปิดตัวยิ่งใหญ่มากๆ ที่งาน CES ปี 2024 แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมแบบ ได้รู้ข่าวได้รู้ข้อมูลคันปากอยากจะบอกแต่บอกไม่ได้นะครับ อันนี้คือหน้าจอ MSI ในรหัส MPG นะครับเขามีไซส์ 32 นิ้วกับ 27 นิ้ว ซึ่งสเปคเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ มันจะมีรหัสลงท้ายเหมือนกันก็คือจะเป็นตัว URX นะครับ QD ขีด OLED นะครับ แน่นอนมันมาเป็นจอ OLED สเปคไซส์ 32 นิ้วเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับความละเอียด 4K 240 Hz นะครับ ส่วนใครที่แบบว่าอยากได้เฮิร์ตซ์สูงๆ ไปเล่นไซส์ 27 นิ้วครับ ตัวนั้นเนี่ยจะได้เป็นแบบ 2K 360 Hz ซึ่งวันนี้เนี่ยผมขอหยิบยกเจ้าตัว 32 นิ้วขึ้นมาพูดคุยแล้วกัน เนื่องจากว่ามันจะมีความแตกต่างที่แทบจะไม่แตกต่างเลย อาจจะมีในเรื่องของขนาดจอ 27 กับ 32 อย่างที่ 2 ก็คือจำนวนเฮิร์ตซ์ 240 เฮิร์ตซ์กับ 360 เฮิร์ตซ์ และอย่างที่ 3 ก็คือขาจอตัวที่เป็นไซส์ 27 นิ้วเนี่ย มันสามารถปรับให้หน้าจอวางตั้งแบบ 90 องศา หรือเป็นแนวตั้งได้ แต่ว่าเจ้าตัวที่เป็น 32 นิ้วเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ เจ้าตัวนี้ถามว่ามันแตกต่างกับจอในปี 2022 2021 2020 อย่างไร มันเป็นจอ OLED ที่มีความบางมาก สวยมาก ขาตั้งจอเนี่ยปรับได้อิสระ และที่สำคัญเลยมันมีซอฟต์แวร์หลากหลายนะครับ อย่างเช่นตอนต้นคลิปที่ผมพาไปดูแล้วนะครับ ตัว Optic Scope แล้วก็ในส่วนของตัว Smart นะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยไปว่ากันนะครับ ผมขอมาพูดคุยเกี่ยวกับสเปคตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยมันเป็นจอ 4K นะครับ 240 Hz ที่ให้ค่า response time เนี่ยค่อนข้างต่ำมากครับ เพียงแค่ 0.03 millisec คือเราเลิกคุยไปแล้วนะว่า response time 1 millisec response time 0.5 millisec เราคุยกันที่ 0.03 แล้ว เนื่องจากว่าจอ OLED เนี่ยมันสามารถทำ response time ได้ค่อนข้างต่ำมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว burn in หลายๆคนที่แบบกลัวว่า เฮ้ย เวลาผมดูละครช่อง 7 สีนะครับ มันก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ หรือว่าดูอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแบบ ตัวหนังสือขึ้นมาแสดงคาตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้หน้าจอ OLED เนี่ยมัน burn in หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงแล้ว เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขามีฟังก์ชัน OLED Care เวอร์ชัน 2.0 นะครับ ที่ช่วย ป้องกันนะถ้าสมมติตรงไหนมันมีโลโก้เนี่ยมันจะช่วยลดระดับแสงในส่วนของตัวโลโก้ตรงนั้นลงไปแบบอัตโนมัติ เราสามารถเปิดฟังก์ชันได้ หรือว่าจะตั้งให้มันเป็นแบบ safety นะครับที่แบบเฮ้ยสมมติคุณเปิดหน้าเกมนี้ทิ้งไว้จนนานเกินไปนะครับมันทำให้ตัว OLED เนี่ยมัน burn มันก็จะหรี่แสงลงมาได้อัตโนมัติ เพื่อที่จะปกป้องของตัวหน้าจอ OLED ตัวนี้ไม่ให้มันเกิดอาการ burn in นะครับและที่สำคัญหน้าจอตัวนี้เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อแบบ USB Type C นะครับรองรับ PD Charge ถึง 90 วัตต์ด้วย หมายความว่าจอก็รุ่นใหม่ ใช้ Type C ก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่ผ่านในส่วนของตัวสาย USB Type C เนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มีมาให้แบบครบๆเลย ในเรื่องของดีไซน์กันก่อนแล้วกันนะครับ จอตัวนี้เป็นดีไซน์ที่เรียกได้ว่า frameless เราจะเห็นเลยว่าขอบมันเล็กๆบางๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแถบสีดำลงมาเล็กน้อยนะครับ ถามว่าดูจอรำคาญตาหรือเปล่าไม่เลย เพราะว่าตัวจอเนี่ยมันบางมากบางทางด้านข้าง แล้วก็บางตรงขอบตรงนี้ทำให้มันดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็หรูหรา ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแถบที่เป็นสีเทาๆเงินๆตัดกันนิดนึงนะครับ ดูสวยงามมากๆ แล้วก็ในส่วนตรงกลางตรงนี้มีโลโก้ MSI นะครับ ดูสวยงามมากๆ ฐานจอเป็นฐานขนาดใหญ่เลยที่ว่าให้แบบความมั่นคงมากๆ เนื่องจากว่าหน้าจอตัวนี้ถามว่าพอมันเป็น OLED ที่มันมีความบางขนาดนี้ยังหนักไหมยังค่อนข้างหนักอยู่ เพราะว่าถ้าเราลองมาดูทางด้านหลังเราเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีส่วนที่มันนูนขึ้นมา เพื่อที่จะบรรจุพวกอิเล็กทรอนิกส์บรรจุอะแดปเตอร์บรรจุอะไรต่างๆ เข้าไปทั้งหมดในส่วนของตัวนี้เนาะด้านหลังตรงนี้ก็มีในส่วนของตัวไฟ RGB ที่โลโก้ MSI วิ่งสวยงามมากๆ เราสามารถปรับแต่งแสงผ่านตัวซอฟต์แวร์หรือว่าผ่านในส่วนของตัวโปรแกรมของตัวหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับเขาก็จะมีตัวโลโก้มังกรดูสวยงามมากๆ เรียกได้ว่ามันคือดีไซน์ของ MSI แท้ๆนะครับ ตัวขาจอแน่นอนครับ ปรับขึ้นได้ ปรับลงได้นะครับผมอันนี้ก็คือบิดได้ตามต้องการ บิดซ้าย บิดขวาได้หมดเลยนะครับ หรือว่าคุณจะเฉียงแบบแนวตั้งอย่างนี้ชวบ ชวบอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้สามารถทำได้แต่ต้องบอกก่อน 32 นิ้วอ่ะมันจะได้แค่เอียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าสมมติเป็นรุ่น 27 นิ้วตัวที่ผมโชว์กล่องให้ดูเนี่ยมันจะสามารถปรับได้แบบ 90 องศาก็คือพลิกให้หน้าจอมันออกมาตั้งได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็32 นิ้วไม่สามารถทำได้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวขาจอตัวนี้มีช่องสำหรับการเก็บสายไฟนะครับถ้าเราลองดูเนี่ยมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ผมก็ร้อยเข้าไปที่รูเก็บสายไฟเพื่อที่จะให้มันมองไม่เห็นนะพอเราร้อยเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดลงมาอย่างนี้ปั๊บเราจะมองไม่เห็นสายไฟเลยนะครับทำให้โต๊ะเนี่ยมันดูสะอาดมากๆอย่างนี้คีย์บอร์ดผมก็แนะนำให้ไปหาคีย์บอร์ดไร้สายหรือว่าเป็นคีย์บอร์ดมีสายก็ได้แล้วแต่ความต้องการของคุณนั่นเองครับ ถัดมาเรามาดูในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อกันนะครับ พอร์ตแรกเนี่ยจะเป็นตัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับที่เอาไว้เสียบหูฟังนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวสาย HDMI ตัวนี้จะมีทั้งหมด 2 พอร์ตด้วยกัน แล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัว Display Port นะครับ เป็นพอร์ตที่ผมแนะนำมากสำหรับการใช้งาน แล้วก็อีกหนึ่งรูที่มีความเจ๋งมากๆในปี 2024 ที่ผมมองว่า เฮ้ย ถ้าหน้าจอที่มันขายเกินหมื่นบาทอะผมว่ายุคนี้มันควรจะต้องมีทุกตัวแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวพอร์ต USB Type C นะครับที่มันสามารถรองรับการชาร์จแบบ PD Charge 90 วัตต์ได้ แสดงผล ขึ้นภาพอย่างนี้ก็สามารถทำได้เสียบโทรศัพท์มือถือเสียบโน้ตบุ๊กเสียบอะไรต่างๆผ่าน Type C เส้นเดียวคือจบนะครับ และก็ต่อมาจะมีตัวพอร์ต USB Type B นะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อสายตัวนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ เนื่องจากว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยรอดูกันนะครับ ถัดมาครับจะมีในส่วนของตัว hub ของ USB นะครับที่เป็นตัว USB Type A อีก 2 ช่องด้วยกันเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายอาจจะเสียบ Receive Mouse อาจจะเสียบคีย์บอร์ดอะไรผ่านตัวสายตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายอีกหนึ่งฝั่งจะเป็นตัวปลั๊ก AC นะครับแน่นอนเขาไม่มีตัว DC adapter อยู่ด้านนอก เขาจะเป็นตัวหม้อแปลงอยู่ทางด้านหลังจอเลยนะครับ แล้วก็สามารถเสียบตรงนี้เข้าไปได้ ไม่ต้องมานั่งหาที่เก็บอะแดปเตอร์ให้มันใหญ่ยุ่งยาก แปะอยู่ในจอเรียบร้อย บอกแล้วว่ามันไม่ธรรมดานะครับ แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเมนูหน้าจอตัวนี้กันก่อน และเดี๋ยวผมจะพามาเล่นฟังก์ชันที่ล้ำๆกันเป็นยังไง ไปรับชมกันครับสำหรับเมนูนะครับเขาก็จะมีปุ่มจอยสติ๊กนะครับถ้าเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหน้าเมนูอย่างนี้ใช่ไหมครับที่บอกรายละเอียดอะไรต่างๆ แล้วก็ใช้จอยสติ๊กต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้ แต่ว่านี่มันปี 2024 แล้ว ตัวนี้เขามีตัว GI อยู่นะครับเป็นซอฟต์แวร์เลยพอร์ต USB Type B ของจอเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาปั๊บแล้วเราก็ลงซอฟต์แวร์ปุ๊บแล้วเราก็ปรับแต่งผ่านซอฟต์แวร์ได้เลยครับ โดยตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับเขาจะปรับได้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับตัวจอเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ตัวจอยให้ยุ่งยากนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Crosshair เราอยากเลือกแบบไหนนะครับเราก็กดเลือกผ่านตัวนี้เลยเอาสีขาวสีแดง หรือว่าเป็นแบบ auto อันนี้ก็เซตได้หมดนะครับพวกโหมด KVM นะครับหรือว่าตัว Optic Scope อันนี้เราก็สามารถ setting ได้นะครับในส่วนตัวหน้าจอครับลดแสงสีฟ้า Low Blue Light อย่างที่บอกไปว่าจอตัวนี้มันเป็นการลดแสงสีฟ้าในระดับฮาร์ดแวร์หน้าจอเนี่ยมันจะไม่ติดเหลืองนะครับก็สามารถเปิดได้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Type C เนี่ยเปิดให้เป็น PD Charge ทำได้นะครับมีตัว AI นี้ก็เปิดได้ Adaptive Sync เซตได้ตัว Display HDR เซตได้เลยว่าจะเน้นความสว่างหรือว่าจะเป็น True Black 400 นะครับความสว่าง Brightness Set Contrast เนี่ยเราปรับตรงเนี้ยเห็นนะมันก็จะเป็นการปรับแสงจออัตโนมัติเลยนะครับนี่ผมปรับ brightness เป็น0นี่ปรับกลับมาค่าเดิมก็ทำได้ผ่านตรงนี้เลยเนาะ contrast อันนี้ก็เซตได้นะครับเนี่ยเซตผ่านตัวนี้ได้หมดเลย อันนี้ผมว่าค่อนข้างดีสะดวกมากนะครับ screen size ก็ setting ผ่านตัวนี้ได้ Image Night Vision นะครับ OLED Care ตัวนี้ก็อย่างที่บอกหน้าจอตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวมัน burn in มันมีตัวฟังก์ชันที่แบบ detect ได้ทุกอย่าง เช่น Multi Logo Detect เนี้ยก็เปิดไว้ว่าเฮ้ยถ้าเจอโลโก้ที่มันอยู่กับที่จะให้มันลดแสงอะไรยังไง ไม่ต้องกลัวแล้วว่าหน้าจอ OLED มันจะ burn เพราะว่าเขามีซอฟต์แวร์ทั้งหมดนะครับ ปรับเป็น User เซตเป็น Profile ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ นี่ก็กด User ไว้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเลือก User เป็นโหมด Fps นะครับ นี่อันนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นโหมด Fps ดูนะครับ เป็นโหมด Rising นะครับผมเน้นเกมที่ต้องการความไว นี่ก็จะมีการเปลี่ยนค่าต่างๆ เอาไว้นะครับ อันนี้ก็ผมขอตั้งเป็น Premium Color ไว้ก่อนละกันนะครับ ในส่วนของตัว Ray Tracing ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโปรไฟล์ที่เราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับ ว่าคุณจะต้องการยังไงก็คือมันมีโปรไฟล์นั่นแหละครับ อันนี้ก็เซตได้หมดเนาะโหมด PAP PBP อันนี้ก็สามารถ setting ได้ในส่วนของตัว refresh rate อยากจะให้โชว์ทำได้นะครับ ตั้งค่าเวลาก็สามารถทำได้ ในส่วนตัวเครื่องมือครับ อันนี้ก็จะเป็นการเซตตัว หน้าจอ Multi Project Power Setting นะครับ อันนี้ก็เซตได้ทั้งหมดเลย หรือว่าจะสแกน QR Code ใช้ Remote Display อันนี้ก็ทำได้นะมันมีซอฟต์แวร์แบบเจ๋งๆ มาก ยิ่งใครใช้แบบตัวคอมพิวเตอร์ที่เป็น MSI ครบเซตอ่ะ ผมว่ามันจะค่อนข้างสบายมากๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการ setting ค่าต่างๆ ถ้าคุณอยากจะเซตอย่างอื่นอีก คุณจะไปใช้ที่จอยก็ได้ หรือจะไปใช้ที่ซอฟต์แวร์ตามความสะดวกเลยครับ แล้วผมบอกเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเจาะลึกฟังก์ชันเมนูที่เมื่อกี้ผมพูดไปอย่างเช่นตัว Optic Scope ในส่วนของตัว Smart Crosshair นะครับที่มันเป็นไฮไลท์เด็ดของจอตัวนี้ มันใช้งานยังไงแล้วเล่นยังไงไปชมกันครับ นะครับลองเล่นเกมกันดูอย่างตอนนี้เวลาเราเล่นเนี่ยจะเห็นว่าศัตรูตัวมันเล็กมากใช่ไหมเวลาเราซูมเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะยิงโดนหรือเปล่าไอ้ฟังก์ชันที่ผมบอกตัวนี้เนี่ยแหละครับที่มันจะช่วยเหลือเราเล่นนะครับก็คือตัว Optic นะครับ Optic Scope เราสามารถเลือกไซส์สามารถเลือกกำหนดขนาดได้อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ลองดูตัวคูณนะครับว่าคุณอยากจะได้คูณเท่าไหร่สมมติผมเอาคูณ3เท่าไปเลย มันจะได้มองเห็นเด่นชัดๆนะครับ นี่ มาดิเราก็เดินให้มันต่ำหน่อยนะครับแค่นี้เดินให้มันค่อนข้างต่ำหน่อยแล้วเราก็จะมองเห็นศัตรูแล้วครับ ป้าบ ยังไงก็เห็นครับ หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน นี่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 เนี่ยเราก็จะเห็นชัดมากๆเขาอยู่ข้างในก็คือเรายังมองเห็นนะครับแต่ว่าอาจจะต้องปรับตัวสักเล็กน้อยเล่นแล้วแบบ เห็นนะ ดูดิผมไม่ต้องซูมเลยอันนี้คือไม่ต้องซูมไม่ต้องเล็งเลยนะครับนี่เราก็เล่นแบบมองต่ำๆครับเพื่อให้ไอ้ตัวนี้มันไม่บังเราใช่ไหมพอเจอศัตรูปุ๊บเราค่อยงัดขึ้นอย่างนี้ ตึ๊ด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 โอ้โหอย่างโกง นี่นี่โอ้โหโคตรแม่นผมว่าจอตัวนี้แหละคือจอที่ผมควรจะต้องใช้ครับ <laughs> ฝีมือไม่ต้อง อุปกรณ์ไว้ก่อน มีตัวไหนอีกโอ้โหปกติยิงไม่ได้แม่นขนาดนี้นะเนี่ยปกติผมจะเป็นแบบแนวสายตาถั่วหน่อยมองไม่ค่อยเห็นพอมีไอตัว Optic Scope ตัวนี้ก็คือโกงเลยอะ คือมันเลือกได้นะว่าจะเอากี่เท่ากี่เท่าแล้วก็ความใหญ่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกนิดนึงนะครับSmart Crosshair อันนี้ก็สามารถเปิดได้ว่าจะเอาสีอะไรต่างๆนะครับแต่ว่า Optic ตัวนี้แหละที่ผมว่านี่สุดแล้ว Scope Size อันนี้มันจะมีให้เลือก 3 ขนาด Medium และก็ Large นะครับซึ่ง Large ผมมองว่ามันใหญ่เกินไประดับ Small กำลังพอดีสำหรับการเล่นนะครับอันนี้แหละแจ่มสุดละที่ผมลองมานะแล้วก็อันนี้ลองแบบ 4K 240 Hz ภาพก็ลื่นละเอียดเห็นอ่ะเห็นอ่ะ บอกแล้วอย่างอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เลยผมเห็นหมดอ่ะ ผมเห็นหมดอ่ะ อุ้ยโอ้ยแต่กระสุนหมดอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเนี่ยมันก็จะเห็นแบบใหญ่มากแล้วก็ชัดมากและในส่วนของตัว Smart Crosshair นะครับอย่างอันเนี้ยมันเป็นสีเขียวใช่ไหมเวลาที่คุณไปตามสีอื่นๆอ่ะมันก็จะเปลี่ยนสีไปตามสีที่มันจะแตกต่างมากๆนะครับอย่างสีเขียวยังมองเห็นใช่ไหมถ้าสมมติผมลองหันไปจุดที่ มันค่อนข้างกลืนกับสีเขียว มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือนี่เห็นนะเปลี่ยนเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีส้มให้นะมันก็จะสลับสีให้อัตโนมัติทำให้เราแบบมองเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือเป็นตัว Smart Crosshair นะครับอ่ะผมลองกับเกม The Final ไปแล้ว เดี๋ยวไปลองเกม PUBG ดูอีกเกมหนึ่งเป็นเกมที่แบบ ผมว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับตัว Optic Scope ครับอ่ะตอนนี้เราก็เล่นเกม PUBG แล้วนะครับ อันเนี้ยผมก็เปิดคูณ 3 เอาไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าสมมติปืนผมมี scope อีก โอ้โห ก็จะเห็นแบบเด่นชัด แต่พอตอนใช้ scope อ่ะ จอมันจะรู้สึกเล็กไปแล้ว อันนี้คุณก็ปรับแต่งเอาเลยนะครับ สมมุติผมจะปรับให้มันใหญ่ขึ้นแล้ว อันนี้เราจะใช้แบบเวอร์ชั่นใหญ่สุดนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นโหมด Deathmatch นะครับ เราก็เอามันไปเลย เอามันให้สุดๆไปเลย มันจะได้แบบ เห็นน่ะ เรียกว่าเห็นน่ะ นี่เลยครับ ตุ๊ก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 เห็นนะ โคตรง่าย easy ไม่ต้องซูมครับ ไม่ต้องใช้ scope scope คืออะไร <laughs> โกงมาก โกงมาก อ่ะ เดี๋ยวหาอีกหนึ่งตัวกัน นี่ครับ ผมเห็นแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้ ปุ๊บ โอ้โห ถ้าซูมเข้าไปอีกนี่เด่นชัดเลย อ่ะ มองหาก่อน มองหาก่อน นี่แหละครับ ผมเห็นระยะไกลแล้วใช่ไหมครับพรางตัวมาเราก็ยิงโดนครับ ไม่ต้องห่วง นี่ เป็นไง มันก็จะมองชัดนะครับ คือเรียกง่าย ๆว่ามันมีแว่นขยายอยู่ละกัน ทีนี้คุณก็ต้องปรับแต่งกันแล้ว ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมใช้ scope อ่ะ มันไม่ควรที่จะต้องซูม 3 นะครับ แค่ซูม 1.5 เท่าก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ว่าขอเป็นจอใหญ่ ๆ มันก็จะได้แบบไซส์กำลังดีนะครับ เออ ประมาณนี้ผมว่าโอเคมากแล้วนะครับ นี่นี่นี่ลองดูได้เลย เมื่อกี้เห็น 1 ตัวออกมาไหม นี่เราก็จะมองเห็นได้ใหญ่มากนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการแสดงให้ดูแล้วกัน ต่อมาเรามาลองดู YouTube กันบ้างนะครับ อันนี้ผมลองเปิดคลิป 4K อยากจะรู้ว่าจอ OLED มันดำขนาดไหนนะครับ นี่เห็นไหมครับ มีนกสีขาว แล้วพื้นด้านหลังเนี่ยสีดำ มันคือจอ OLED อะเนี่ยจอ OLED มันให้พื้นหลังที่ดำแบบดำสนิทมากๆนะครับ หรือลองไปดูอีกหนึ่งคลิปครับ อันนี้เป็นคลิปผลไม้นะครับ เวลาที่มันเห็นสีสันแบบฉูดฉาดอย่างเงี้ยแบบโอ้โห สีแดง เห็นสีแดงไหมตัวเนี้ยจะเห็นว่ามันแบบเปล่งประกายออกมาเลย และในส่วนของตอนที่มันเป็นโทนสีดำอ่ะ มันก็จะมืดตัดขอบได้กำลังดี ใครที่แบบชอบดูหนังดูคลิปทำอาหาร หรือว่าต้องการแบบสีสันสดๆอ่ะ จอ OLED เนี่ยคือที่สุดแล้วครับ แล้วลองคิดดูนะ จอตัวนี้ 4K ด้วย แล้วสีมัน OLED แบบตามภาพอะครับ ต้องลองดูของจริง <laughs> ผมบอกแล้วนี่คือหน้าจอโกงอุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมบอกแล้วครับ นี่มันคือหน้าจอที่ช่วยเหลือผู้เล่น ใครที่สายตาไม่ดีนะฮะ อารมณ์เหมือนมีแว่นขยายอะแต่ว่าไม่ได้ขยายทั้งจอ ขยายแค่เฉพาะกลางจอ คุณก็จะเห็นศัตรูตัวใหญ่มากยิ่งขึ้น แถมมันปรับระดับได้ด้วยนะ จะเอาช่องเล็ก จะเอาช่องกลาง จะเอาช่องใหญ่ ใครที่แบบตาถั่วมองไม่ค่อยเห็นเลย เฮ้ย มันเห็นได้ไงตัวมันนิดเดียว โอ้โห ต้องมาเก็บ optic scope ไม่ต้องครับ คุณไม่ต้องมีตัวไอ้นี่ซูมก็ได้ ถ้าสมมติคุณเล่นเกม PUBG ใช่ป่ะ คุณไม่ต้องกด scope ซูมเลย ไม่ต้องใส่ scope 8x ครับ คุณใส่ scope 2x เสร็จปุ๊บใช่ไหม คุณก็เข้าไปเปิดฟังก์ชันตัวนี้ แม่งอย่างกับ scope 8x ทำได้ทั้งหมด แล้วก็ตัว Smart Crosshair นี้ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ ตัวนี้มันเป็น auto มันเปลี่ยนได้แบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือเป็นแค่ตัวเริ่มต้นของ MSI ในปีนี้นะ รอบหน้าผมจะพามาดูหน้าจอที่ hack map ได้ จริงๆครับ มัน hack map ได้ hack ยังไง รอติดตามชม ดูได้หมดว่าศัตรูอยู่ตรงไหน แถมมี guideline บอกทิศทาง ใครอยากดูรีวิวจอตัวนั้น กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ แล้วเดี๋ยวผมจะไปหามารีวิวให้ได้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยของยังไม่เข้าไทยเลย ถ้าเข้ามาแล้วมีให้ดูแน่นอน ไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
They say to blame it on the weather. Oh, hell no. I could have done better.